ครับ สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ พ่อเอาข้าวมาให้คัดพันธุ์พอดีนะครับ พ่อจะลงข้าววันนี้นะครับ ก็เลยได้เทสอีกครั้งนะครับ ทำยังไงจะให้ลมมันแรงขึ้น ก็ไม่ยากครับ เราก็แค่เอาอากาศเข้าข้างหน้า เปิดรูลมอีกนะครับ นอกจากแต่ก่อนมันจะเอาลมแค่หกรูนี้นะครับ เราก็เอาหน้าแปลนออกเลยนะครับ เรียกลมอีกนะครับ ลมจะได้มาเสริมตัวนี้นะครับ ปรากฏว่าออกมาดีมาก เศษฟางแล้วก็เศษฟางที่หักนะครับ ที่มันลงมาด้วยนะครับ ก็ออกมาหมดเลยครับ ทีนี้ก็จบนะครับ ระบบลมนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นลีบและแกลบทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เศษฟาง แต่ตัวนี้จะเป็นข้าวที่ไม่เต็มนะครับ ส่วนหนักเบาเรามาเล่นตรงนี้เอาครับ จะเอาแรงกว่านี้ก็ได้นะครับ เราก็เปิดลมด้านหน้าอีกนะครับ เพื่อนำลมเข้า ปรากฏว่าลงตัวนะครับ จบสำหรับเครื่องดับเบิลโปรนะครับ เมื่อวานนี้ยังเหลือเศษฟางนะครับ ผมก็นอนคิดอยู่ว่าทำยังไงจะให้ลมมันแรงขึ้นนะครับ ไม่ต้องเพิ่ม ก็จบนะครับ ปรากฏว่าเป็นไปตามความคิดของผมนะ เอาอากาศเข้าด้านหน้าอีกนะครับ ลมก็จะแรงขึ้น ลงตัวนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดพันธุ์ข้าวให้พ่อต่อนะครับ เหลืออีกประมาณสามกระสอบ พ่อจะเอาไปลงข้าววันนี้นะครับ พอดีได้ลองเครื่องพอดีนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ